สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็ทักทายกันวันนี้ สายๆวันจันทร์ที่ 14 เดือน กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 นะครับเราเจอกันเช่นเคย ก็ทักทายกันในโอกาสที่วันนี้เป็นวันแรกของการทำงานนะครับส่วนผมเนี่ย วันนี้เข้าช้าเพราะว่าเมื่อช่วงเช้าไป ล่องทะเลมา ฟังแล้วดูดีนะครับไปล่องทะเลแต่จริงไม่ใช่หรอก มีภารกิจสำคัญครับในการไปลอยอังคารที่ ทะเลในพื้นที่อ่าวไทยของเรานะครับใกล้ๆกับ นี่แหละครับกองทัพเรือ ของสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับก็มาที่นี่ ได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่มันตื่นตาตื่นใจคุณผู้ชมเพราะว่านานๆจะมีโอกาสได้ มองจากทะเลเนี่ยมองเข้าหาฝั่งนะครับมันก็สวยดี จากเดิมที่ไม่เคยมองนานมากแล้วเมื่อก่อนตอนเด็กๆที่ผมไปตกหมึกอะไรกันนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยไม่ได้ไปนานมาก มาวันนี้ก็เลยไปถือโอกาสนี้ไป ดูวิวสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ไปลอยอังคารด้วยนะครับก็เลยมาพบกับคุณผู้ชมช้าไปนิดหนึ่ง ขออภัยนะครับขออภัยเป็นการล่วงหน้าก่อนแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย สำคัญที่สุด คือเรื่องที่เราต้องคุยกันต่อ ก็คือประเด็นของทักษิณกับฮุนเซนซึ่งผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยเลย สวัสดีคุณสำนองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนไทยทั้งแผ่นดินเลยมันเรื่องของคนสองตระกูลเท่านั้นก็คือตระกูลฮุนกับตระกูลจิน แต่ก็เป็นลากเอาประเทศไทยเนี่ยมาเป็นตัวประกันเพียงเพื่อ ให้ตัวเองเนี่ย รอด จากการถูกข้อหาขายชาติอะไรก็ว่าไปย้ำนะครับว่าเป็นเพียงข้อกล่าวหาเท่านั้น เราไม่ได้บอกว่าคุณทำจริงหรือไม่จริงยังไงแต่ที่แน่ๆสิ่งที่เราเห็นณวันนี้เนี่ยมันมองได้หลายมุมเหลือเกินคุณผู้ชมครับทั้ง มองว่าเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันจริงๆจังๆทั้งมองว่าการเป็นเรื่องของการเสแสร้งการเล่นละครอะไรก็แล้วแต่ อันนี้อยู่ที่มุมมองนะครับเราคงบอกไม่ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร แต่หลังจากที่ ทักษิณได้ออกมาพูดถึงฮุนเซน เมื่อ 2-3 วันมานี้ เมื่อวานนี้ผมก็เห็นข่าวว่าฮุนเซนเนี่ยออกมาตอบโต้แต่ยังไม่ได้พูดทั้งหมดนะครับย้ำเฉพาะบางส่วนเท่านั้นซึ่งก็น่าสนใจคุณผู้ชมครับเพราะอะไร เพราะว่าสิ่งที่ผมเชื่อว่าคนในทั้งแผ่นดินอยากจะรู้ คือทักษิณไปทำอะไรไว้ที่กัมพูชา แพทองธารไปทำอะไรไว้ที่กัมพูชา มันถึงเป็นที่มาที่ไปของคลิป uncle ที่ว่านี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแพทองธารไม่เคยอธิบายความใดๆทั้งสิ้น ว่าคลิป uncle เนี่ยมันหมายความว่าไง ไม่เคยพูดเลยมีแต่บอกว่านี่เป็นเทคนิคในการเจรจาอย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งผมก็เข้าใจนะครับว่าทีมฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคงจะแนะนำให้ตอบว่าอย่างนี้ตอบว่าอย่างนี้ตอบว่าอย่างนี้เทคนิคอะไรครับ เทคนิคในการเจรจาคืออะไรครับคุณผู้ชมครับมันใช่แบบนี้แหละครับ เราเป็นประเทศที่ใหญ่กว่านะครับ ถูกไหมฮะเราเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าเราจะต้องโทรไปหาประเทศที่เล็กกว่าเลยครับ ถ้าไม่มีอะไรแอบแฝงนี่คือสิ่งที่แพทองธารจะตอบคำถามนี้ไม่ได้ เพราะมันไปไม่ถูก <laughs> อันนี้พูดอย่างตรงไปตรงมานะครับคือไม่รู้จะตอบคำถามได้ยังไงในเมื่อคนไทยเนี่ยเขาฟังคลิปนั้นฟังด้วยภาษาไทยก็รู้แล้วว่าสิ่งที่คุณสื่อออกไปเนี่ยมันคืออะไร จะมาอ้างว่าเป็นเทคนิคในการเจรจาอย่างนู้นอย่างนี้มันคงไม่ได้หรอกครับคนไทยไม่ได้โง่นะครับคุณผู้ชมครับ ผมไม่จำเป็นต้องบอกคุณผู้ชมด้วยซ้ำไปว่าสิ่งที่จะพูดในคลิปเนี่ย <coughs> ขอไปซึ่งเป็นภาษาไทยเนี่ยมันแปลว่าอะไร ใช่ไหมครับ ผมไม่จำเป็นต้องพูดเลยปล่อยให้คุณผู้ชมเนี่ยใครฟังปุ๊บก็รู้ปั๊บไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยไม่ต้องอธิบายความว่านี่คือเทคนิคในการเจรจาต่อรองอย่างงู้นอย่างนี้ คุณลุงคะคุณลุงอยากได้อะไรเดี๋ยวรู้จัดให้เอาอย่างนั้นเหรอ นี่เป็นเทคนิคในการเจรจาแหละครับคุณผู้ชมครับ ใช่ไหมฮะผมถามคำเดียวถ้า เราตัวใหญ่กว่า เวลาจะเจรจากับใครเนี่ยเราจะต้องลดตัวลงไป เพื่อเจรจากับเขาเหรอครับ <laughs> ผมไม่เคยเจอนะครับทฤษฎีแบบนี้เขามีแต่ว่าเราอยู่นิ่งๆแล้วรอให้ตัวเล็กเนี่ยมันขยับตัวเองขึ้นมาแล้วก็มาเจรจากับเราเหมือนที่อเมริกาทำกับเรา ใช่ไหมครับ อันนั้นแหละคือเทคนิคในการเจรจาที่กับอเมริกาเนี่ยโอ้โหไปประจบสอพลเขาซะไม่มีแต่กับเขมรซึ่งเราไม่ควรจะไปทำอะไรขนาดนั้นเลยเนี่ยแต่ก็ไปทำ ผมไม่รู้ว่าไอ้เทคนิคการเจรจาแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเจรจาที่ใครก็สอนมานะผมไม่รู้นะนี่ไม่รู้นะแต่ในสากลโลกใบนี้ไม่มีใครเขาทำกันหรอกครับไปเจรจากับประเทศที่อ่อนกว่าเราเนี่ยไม่มีใครเขาทำหรอกครับนอกเสียจากว่าจะมีผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่าง ซ่อนอยู่ ซึ่ง ไอ้ผลประโยชน์ตรงนี้แหละ ที่พวกเราคนไทยทั้งหลายเนี่ยอยากจะรู้ ว่ามันคืออะไร แต่มันกลับไม่มีคำตอบคุณผู้ชมครับในเมื่อมันไม่มีคำตอบแล้วจะให้เราคาดเดาว่ายังไง มันก็เดาได้สารพัดสิครับถูกไหมครับเพราะมันไม่มีคำตอบเฮ้ยเรื่องน้ำมันในอ่าวไทยหรือเปล่าวะเอ๊ะเรื่องเขตแดนหรือเปล่าวะเอ๊ะหรือว่าเรื่องของ การจะ เอานู่นเอานี่หรือเปล่าวะมันเดาได้หมดแหละครับมันอยู่ที่ว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่คนไทยอยากจะรู้แต่แพทองธารไม่อธิบาย พูดได้อย่างเดียวว่าโอ้มันเป็นความผิดที่ไม่ควรจะทำอย่างนี้แอบเอาคลิปมาเปิดเผยได้ยังไงก็ว่ากันไปนะครับ ผมบอกแต่แรกแล้วคุณผู้ชมครับว่าปัญหานี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่เรื่องของ คนสองตระกูลเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนไทยทั้งแผ่นดินไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนเขมรทั้งแผ่นดินเลยไม่ใช่เลย โต้กันไปโต้กันมาโต้กันไปโต้กันมาอย่างเมื่อวานนี้ฮุนเซนพูดอย่างนี้ ขออนุญาตอ่านนะครับ ฮุนเซนบอกว่า ข้าพเจ้าอยากให้ผู้นำโลกและผู้นำอาเซียนยอมรับในสิ่งที่ทักษิณได้กล่าวเอาไว้ เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน ปีคริสตศักราช 2025 ที่จังหวัดพระวิหาร ข้าพเจ้าได้กล่าวถึงปัญหาขบวนการอาชญากรรมไซเบอร์ในไทย <coughs> โดยกรุงเทพเนี่ยเป็นแหล่งซ่อนตัวของแก๊งเหล่านี้และขบวนการจากไทยได้แพร่กระจายเข้ามายังกัมพูชาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทักษิณเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม โดยยอมรับว่าหัวหน้าแก๊งรายใหญ่ๆของ หัวหน้าแก๊งการพนันออนไลน์และก็ฉ้อโกงออนไลน์ซึ่งมีมูลค่าหลายพันล้านบาทเนี่ยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรูในกรุงเทพแล้วก็เดินทางเข้าออกประเทศเพื่อนบ้านอย่างอิสระ ในขณะเดียวกันตำรวจ ตรวจคนเข้าเมืองได้จับกุมหัวหน้าแก๊งพนันออนไลน์ ซึ่งมีมูลค่าทั้งหมดเนี่ยคือ 11,000 ล้านนี่มัน 11,000 ล้านนะครับ จับกุมได้ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองโดยมีรายงานของ UNODC บอกว่าการผลิตและการค้ายาเสพติดในสามเหลี่ยมทองคำมีปริมาณเพิ่มสูงมากขึ้น โดยที่ใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน ของเครือข่ายนี้ ผมขอให้ผู้นำโลกและอาเซียนยอมรับสิ่งที่ทักษิณเปิดเผยและหยุดกล่าวหากัมพูชาอย่างเลื่อนลอยขณะที่ประเทศของผมกลับเป็นแหล่งซ่องสุมอาชญากรรมไซเบอร์ยาเสพติดและก็ฟอกเงิน ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีไทย เดี๋ยวนะฮะ ฮุนเซนบอกว่านี่ไม่ใช่สงครามระหว่างทหารของทั้งสองประเทศแต่เป็นการแข่งขันกันดำน้ำใครอยู่ใต้น้ำได้นานกว่ากันคนนั้นชนะ ทักษิณกำลังสื่อถึงความอดทนในการปิดพรมแดนโดยบอกว่าหากเป็นเกมเช่นนี้ตัวการสำคัญก็คือตัวทักษิณเองและกัมพูชาพร้อมที่จะเล่นเกมนี้ตราบเท่าที่จำเป็นแต่กลัวว่าคนที่ชวนเล่นอาจจะล้มก่อนที่เกมจะจบ นะครับแล้วก็มีคุณเซนบอกว่าวันหนึ่ง อาจจะต้องใช้เวลาสักวันหนึ่งนะครับอาจต้องใช้เวลานานประมาณสัก3ชั่วโมงเพื่อเล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับทักษิณที่ผมเคยช่วยเหลือทักษิณเอาไว้ตั้งแต่ปี 2006 จนถึงปี 2025 วันที่ 15 มิถุนายน 2025 ทักษิณฝากข้อความผ่าน หวดนะครับขอให้ถอดอนุทินพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยเพื่อให้เพื่อไทยคุมกระทรวงนี้ผมก็ตอบกลับไปว่าถ้าเกิดถอดเขาก็เตรียมถูกถอดเองด้วยกันแล้วกัน ผมไม่แปลกใจที่ทักษิณเนี่ยทรยศเพราะว่าเขายังทรยศต่อชาติของตัวเองได้และคนต่างชาติอย่างเช่นข้าพเจ้าจะเหลืออะไร อย่าลืมทุกอย่างที่เคยบอกและปรึกษาข้าพเจ้าทั้งการถอดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมใน 24 ชั่วโมงการดูหมิ่นกษัตริย์ของไทยทั้งในอดีตและก็ในปัจจุบัน นักวิชาการไทยบางคนบอกว่าข้าพเจ้ารู้สถานการณ์ไทยชัดเจนจะไปชัดได้ยังไงในเมื่อทักษิณเนี่ยคุณผู้ชมครับฟังนะครับทักษิณให้ข้อมูลและมาขอคำปรึกษาแทบทุกวันทุกสัปดาห์หรือทุกเดือนแล้วเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่การเมืองกัมพูชาแต่เป็นการเมืองไทยทั้งสิ้น ขออภัยครับฮุนเซนเนี่ยพูดอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาตรงๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าใครโกหกใคร <coughs> คนเนี่ยมันศีลเสมอกันเนี่ย มันถึงคบกันได้ เราก็เลยไม่รู้ว่าตกลงเนี่ย ทักษิณโกหกหรือว่าฮุนเซนโกหกกันแน่หรือว่าต่างคนต่างโกหกจนกระทั่งเรางงไปหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ระหว่างความสัมพันธ์ของสองตระกูลนี้ ผมก็เลยพยายามนั่งมองอย่างเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่ฮุนเซนพูดทั้งหลายเนี่ยเราอยากรู้พูดมาเถอะไม่ต้องกลัว <laughs> นี่พูดตามตรงนะครับเราอยากรู้คุณพูดมาเถอะฮุนเซนพูดมาได้เลยนะครับคนไทยทั้งแผ่นดินอยากจะรู้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไปคุยไปเจรจาไปช่วยเหลืออะไรกันไว้บ้างแล้วทำไมถึงเอาประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวประกัน ในเกมนี้ คือผมไม่เชื่อนะครับคุณผู้ชมครับว่า สิ่งที่ทั้งสองฝ่ายพูดเนี่ยมันจะเป็นความจริง 100% แต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าเขาจะโกหก 100% เอาสิ <laughs> มันจะต้อง มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่สองคนเนี่ย เก็บเอาไว้ก่อนหวังว่าจะบลัฟซึ่งกันและกันซึ่งเราไม่รู้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่รู้และเราไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งคู่ไม่จำเป็น นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้เนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่เรื่องคนสองคนที่เอาประเทศชาติเป็นตัวประกัน นะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ผมมองอย่างนี้นะครับว่าเราควรจะปล่อยให้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปตามกฎกติกาของบ้านเมือง ทักษิณจะพูดอะไรก็พูดไป นะครับทักษิณจะทำอะไรก็ทำไป ฮุนเซนจะตอบโต้ยังไงก็เรื่องของคุณไม่เกี่ยวกันแต่เรารอฮุนเซนอยู่คือว่ารอให้คุณเปิดเผยข้อมูลมา ว่ามีนักการเมืองไทยคนไหนบ้างที่ต้องบากหน้าไปขอความช่วยเหลือจากคุณ นะครับขอความช่วยเหลือและคุณช่วยเหลือเขายังไงคุณให้พาสปอร์ตหรือเปล่ากับไอ้นักการเมืองชั่วคนนี้ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นใครนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง ผมไม่รู้นะครับท่ามกลางตรงนี้เราจะปักใจว่าเป็นคนนั้นคนนี้ไม่ได้หรอกครับเพราะเราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ฮุนเซนจะช่วยเหลือนักการเมืองชั่วๆคนไหนก็แล้วแต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนไทยทั้งแผ่นดินครับ มันเป็นเรื่องของการหลบหนีคดีความจากประเทศไทยไปแล้วก็ไปอยู่ที่กัมพูชานั่นเป็นเรื่องที่ฮุนเซนมีบุญคุณกับนักการเมืองพวกนี้เท่านั้น ย้ำนะครับ เฉพาะนักการเมืองพวกนี้เท่านั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศไทย ถูกไหมฮะ ไม่ต้องมาเข้าข้างทักษิณเข้าข้างฮุนเซนไม่แต่สิ่งที่คนไทยอยากจะรู้คือคุณไปคุยอะไรกันไว้แล้วใครที่ฮุนเซนบอกว่ามีบุญคุณกับคนคนนี้ เปิดเผยมาเปิดเผยมาเปิดเผยมา เปิดเผยมานะครับ จะได้รู้เช่นเห็นชาติกันสักทีกับคนที่คลั่งไคล้ไอ้นักการเมืองชั่วๆเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชม ผมย้ำนะครับใครที่คิดจะเอาคาสิโนขึ้นมาให้ถูกกฎหมายชั่วทุกคน บอกได้เลย ห้องนี้ถ้าใครไม่พอใจก็ออกไปได้นะครับเรียนเชิญนะฮะเชิญออกไปได้เลย เดี๋ยวจะหาว่าอุ้ยทำไมต้องไปกล่าวหาทักษิณอย่างนู้นอย่างนี้ผมไม่ได้กล่าวหาทักษิณ แต่ผมกำลังหมายถึงนักการเมืองชั่วๆคนหนึ่ง ย้ำนะครับนักการเมืองชั่วๆคนหนึ่งที่เอาประเทศชาติ ไปแลกกับผลประโยชน์ส่วนตัวของตัวเอง จะเอาคาสิโนขึ้นมาเพื่อให้ถูกกฎหมายผมเรียกว่าชั่ว ใครจะบอกไม่ชั่วเป็นเรื่องที่ถูกก็เรื่องของคุณแต่ผมบอกว่าชั่วผมเป็นคนดีเพราะผมไม่เอาคาสิโน ดีกว่าไอ้พวกนี้แน่นอนครับผู้ชมครับ ไม่ต้องบอกว่าอะไรผิดอะไรถูกเรื่องแค่นี้ถ้าเกิดสันดานมันยังไม่รู้เนี่ยคุณผู้ชมครับก็ไม่จะว่าไงนะครับปล่อยมันเถอะ ไม่อยากจะไปยุ่งกับมันหรอกนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความขัดแย้งระหว่างทักษิณกับฮุนเซนเนี่ยปล่อยเข้าไปผมก็ปล่อยเข้าไปผมไม่ยุ่งหรอกเพียงแต่ว่าที่หยิบมาบอกกล่าวกับคุณผู้ชมเนี่ยเพื่อเป็นการตอกย้ำ ว่าไอ้สองคนเนี่ย มันกำลังทำอะไรกันอยู่ ย้ำนะสองคนนะไม่ได้เกี่ยวกับเรานะไม่ได้เกี่ยวคนไทยนะเพราะฉะนั้นคนไทยอย่าเดือดร้อนนะครับ สองคนนี้เท่านั้นคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ เปิดเผยมาเลยครับคุณเซนเอาเลยคนไทยอยากจะรู้เหลือเกินว่าไอ้นักการเมืองที่เอาทองไปฝากไว้น้ำหนัก 20,000 กิโลกรัมเนี่ยมันใครวะ นักการเมืองคนไหนที่ไปฟอกเงินแล้วก็เก็บไว้ในธนาคารที่กัมพูชาคนไหนวะ ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงอยากจะรู้ครับคนไทยอยากรู้ครับ นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่จบหรอกคุณผู้ชมครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพียงเพราะอะไรเพราะคนที่ อยากจะได้ผลประโยชน์จากกัมพูชาแล้วถึงเวลาปุ๊บคุณก็มีปัญหากัน แล้วคุณก็เอาประเทศไทยเป็นตัวประกันซึ่งมันไม่ถูก นักการเมืองมันต้องมีสปิริตสิครับ ใช่ไหมครับมันต้องมีสปิริตมันต้องมีจิตวิญญาณของความเป็นนักการเมือง ไม่ใช่ว่าเอาผลประโยชน์เป็นตัวตั้งที่เหลือประชาชนก็รอแล้วกันแหงนหน้ารอไปว่าเขาจะให้อะไรจะแจกเงินแจกทองจะอะไรพวกนี้นี่ก็แจกแล้วเงินคนแก่อะไรพวกนี้ทำไปเถอะครับอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะครับ แต่อย่ามายุ่งกับประเทศชาติ คุณก่อให้เกิดปัญหาขึ้นมา ทั้งปัญหาตามแนวชายแดนตามอะไรก็แล้วแต่เพียงเพราะว่าฮุนเซนอันนี้ผมพูดเฉพาะประเด็นของประเทศไทยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับใครบางคนนะไม่ใช่ เพียงเพราะว่าคุณอยากจะให้มันวุ่นวายเพื่อที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักของคุณ คำถามคือว่าคุณสมรู้ร่วมคิดกันใช่หรือไม่ แล้วมันไม่ได้ดังใจใช่หรือไม่ ก็เลยต้องพูด ให้มันเป็นประเด็นขึ้นมา คุณทะเลาะกันจริงหรือเปล่า เนี่ยนะผมตั้งคำถามอย่างนี้นะเพราะผมก็ไม่เชื่อใจหรอกว่ามันจะทะเลาะกันจริงไม่จริงเนี่ยนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่เอานะครับเดือนนี้ก็กลางเดือนกรกฎาคมแล้ว เดี๋ยวกลางเดือนหน้าก็น่าจะรู้ว่า อะไรจะเกิด อะไรจะอยู่แล้วก็อะไรจะไป ดูละครเลยครับ <laughs> ดูละครก็ดีครับมันจะได้รู้สึกว่าเป็นการเล่นละครไม่ได้แปลว่าเราจะไปจริงจังอะไรกับมันมากมายนักนะครับเพียงแต่ว่า เนี่ยฮะ ก็ มีความเห็นจากคุณผู้ชมมา บอกว่าจุกๆเหมือนที่ลุงฮุนโต้นิด้าโพว่าแล้วว่ากลัวว่าวันหนึ่งคนไทยจะรักข้าพเจ้าก็เพราะอย่างนี้นี่เองเห็นไหมมีเหตุมีผล มันไม่จริงถ้าจริงมันบอกไปแล้ว นะครับ ทำไมก็ต้องบอกล่ะครับทองอยู่ที่เขมรฝากทุกเช้าเย็นขายไปประเทศกิ อยากรู้ตอนจบอ่ะใจเย็นครับใจเย็นนะครับ บางทีผมอ่านข้อความแล้วผมอ่านแล้วผมงงนะฮะขออภัยด้วยทักษิณไม่มีความจริงใจกับประเทศไทย คุณ สุรดาบอกว่าคำทำนายอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงตามหาบัว พ่อแม่ครูบาอาจารย์จงเป็นผลบังเกิดโดยเร็ววันเถิดเจ้าข้าสาธุ คุณเบิร์ตบอกว่าจริงของมันมันนี่หมายถึงคุณเซนนะครับคุณย่าน้องมอสบอกว่าอันนี้น่าจะแมนความอยู่ความเจ้าอยู่แปลว่าอะไรวะ ค่อยเชื่อโอ้งง คุณศรีประภาบอกว่าก็จริงคุณอันอรณีบอกว่าจริง คุณชัชวานด่าฮุนเซนมาทุกวันวันนี้ขอหยุดด่าหนึ่งวันถ้าปล่อยคลิปจะเลิกด่าเอางั้นนะเซนเห็นไหมคุณผู้ชม มีแต่คน อยากจะได้ คลิปที่ฮุนเซนอ้างว่ามีอยู่ซึ่งผมเชื่อว่าเขายังไม่ปล่อยหรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยบางคน อย่ามาตั้งประเด็นว่าแน่จริงก็ปล่อยไปสิเรื่องอะไรเป็นผมผมก็ไม่ปล่อย คนที่รู้ว่าคลิปนี้มีจริงหรือไม่มีจริงเนี่ยมันก็คือไอ้ตัวเกิดเหตุนั่นแหละ คุณไปพูดอะไรไว้เวลาคุณเมา ผมเดาได้ เดาได้จากไหน เดาได้จากเขาใหญ่ครับคุณผู้ชม คลิปที่เขาใหญ่เนี่ย มันออกมา แต่ต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคนมาท้าอีกว่าเอ้าถ้ามีคลิปทำไมไม่เปิดล่ะเปิดผมก็ติดคุกสิครับ ใช่ไหมครับหลักฐานพยานบางสิ่งบางอย่างคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องเชื่อผมแต่ให้ย้อนกลับไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับปฏิญญาเขาใหญ่ตอนที่เมาน่ะ ไปพูดอะไรไว้ ผมจำเป็นต้องเอามานำเสนอเหรอคุณผู้ชมไม่จำเป็น ถูกไหมครับถ้านำเสนอเท่ากับผมเป็นการตอกย้ำสิครับในสิ่งที่เขาพูดผมเข้าข่ายนะครับ เข้าข่ายนะครับผมไม่พูดนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องไปหาเอาเองว่าคลิปที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแต่ฟังแล้วมันจี๊ดเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชม นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คนไทยส่วนหนึ่งเนี่ย ระแวงอยู่กับพฤติกรรมของนักการเมืองบางคนโดยเฉพาะความพยายามที่จะแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 112 เพื่ออะไรครับ คำตอบคือเพื่อให้พ้นผิดนั่นแหละครับง่ายๆ ใช้คำไหนหาคะ <laughs> ตอบไม่ได้ครับลองหาดูนะฮะ ดูในโซเชียลก็ได้บางทีเขาก็มีโพสต์เอาไว้แต่ว่าอย่างที่บอกคือผมก็ไม่อยากโพสต์อะไรเพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหา เอาเป็นว่า แหมมันก็บอกใบ้ยากซะด้วยเดี๋ยวมาเกี่ยวพันกันหมดเลยลองจินตนาการแล้วกันนะครับว่าเวลาคนเราเมาขึ้นมาเนี่ยความในใจมันจะออกมานะครับความในใจที่เขาอยากจะเป็นอยากจะได้อยากได้ใครดีมันคืออะไร น่าจะนึกออกนะครับน่าจะนึกออกนะครับผมพูดแค่นี้นะครับพูดมากกว่านี้เดี๋ยวจะโดนข้อหาหมิ่นประมาทไป เราไม่รู้หรอกครับว่าเขาพูดว่าอะไรนะครับก็ปล่อยเขาไปแล้วกันนะครับ <coughs> คุณปราดสามสีโพสต์ข้อความมาไว้บอกว่าเรื่องของคนทรยศเนี่ยมันมีอยู่จริงครับ แล้วคนที่นำเอาเรื่องของพิทักษ์สถาบันไปบอกกับ สมาชิกขบวนการล้มเจ้าก็มีอยู่จริง นะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอนึกออกนะครับคิดดีไม่ได้เลยค่ะทำนองนั้นแหละครับ คุณมันรู้จุดอ่อนใช่ นี่ครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น อีกอย่างหนึ่งผมไม่พูดไม่ได้คือเรื่องของรถไฟฟ้าที่พรรคเพื่อไทยเขาพยายามพูดจาดูเหมือนจะดูดีเขาบอกว่างบอุดหนุนรถไฟฟ้าปีละ 10,000 ล้านบาทไม่ใช่เม็ดเงินที่หายไปไหนแต่มันคือการลงทุนเพื่อให้คนใช้บริการขนส่งสาธารณะได้ถูกลง นี่เป็นนโยบายสิ้นคิดอีกนโยบายหนึ่งคือไม่ยอมรับสภาพความเป็นจริงของสังคมและก็เศรษฐกิจแต่กลับต้องการที่จะหาเสียงด้วยการอ้างว่าจะสนับสนุนค่าใช้จ่าย เฉพาะคนกรุงเทพมหานครที่ใช้รถไฟฟ้าอยู่เป็นประจำ จ่าย 20 บาท เงินชดเชยปีละ 10,000 ล้านคุณผู้ชม 10,000 ล้านบาท คุณผู้ชมที่อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์คิดยังไงครับ คุณผู้ชมที่อยู่ในจังหวัดมุกดาหารท่านคิดยังไงครับ คุณผู้ชมที่อยู่จังหวัดนครราชสีมาก็ได้เอาท่านคิดยังไง คุณผู้ชมที่อยู่ชัยภูมิอยู่บนเขาในป่าถนนหนทางเข้าไปถึงหมู่บ้านยังไม่มีเลยอยู่บนดงบนดอยเงี้ยท่านคิดยังไง รัฐบาลแม่งไม่เคยใส่ใจเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่จะไปยังหมู่บ้าน ต่างๆในพื้นที่ชนบทห่างไกล ไม่มีเลย มัวแต่ห่วงใยคนกรุงเทพ ผมคนกรุงเทพนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ผมไม่ต้องการงบอุดหนุนเพราะใครใคร่ใช้ต้องจ่ายนี่คือหลักความเป็นจริงครับใครใคร่ใช้ต้องจ่ายใครจะจ่ายก็ต้องจ่ายใครไม่จ่ายก็ไม่ต้องจ่ายเพราะมีรถเมล์ให้บริการอยู่เช่นเดียวกัน ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม จำตอนที่ สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจออกมาตรการให้คนใช้รถไฟฟ้าฟรีได้ไหมครับ แล้วอ้าง ว่าจะช่วยลดปริมาณฝุ่นควันหรือว่า PM 2.5 ได้ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ข้อเท็จจริงเป็นยังไง ข้อเท็จจริงคือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการลด ฝุ่นละอองลงมาเลย ข้ออ้างคือว่าต้องการให้คนที่ขับรถเนี่ยได้ใช้บริการของรถไฟฟ้าในราคาถูกแต่ข้อเท็จจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ คนที่เขาใช้รถยนต์ในการเดินทางไปทำงานเนี่ยเพราะความจำเป็นของเขา ไม่มีใครเขาอยากขับรถไปหรอกครับเพียงแต่ว่าถ้าสมมติต้องออกจากบ้านมาเดินทางมาอีก1 กิโลเมตรเพื่อมาขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาขับรถไปดีกว่า นั่นคือความจำเป็นของเขาแต่รัฐบาลสุริยะบอกอ่ะ100 ล้านพอสุดท้ายปาเข้าไป400 กว่าล้านบาท ในการจ้างให้คนเนี่ยมาขึ้นรถไฟฟ้าฟรีเขมรลาวพม่าแห่ก็ขึ้นรถไฟฟ้าหมดเพราะมันไม่ต้องเสียตังค์ นักท่องเที่ยวชอบมาก ชอบมากครับเพราะไม่ต้องเสียตังค์นั่งรถไฟฟ้าดูวิวกรุงเทพมหานครไป เนี่ยครับรัฐบาลสิ้นคิดมันคิดได้แค่นี้นะคุณผู้ชม เงิน 10,000 ล้านบาทถ้าเอาไปสร้างถนนหนทางเอาไปต่อไฟฟ้าให้กับคนที่อยู่ในชนบทในดอยให้เขาได้ใช้บริการสาธารณะที่เรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย มันจะไม่ดีกว่าหรอครับ หมื่นล้านมันสร้างถนนขึ้นดอยได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องลำบากลำบนเวลาหน้าฝนอะไรทั้งสิ้นแต่นี่คือวิธีคิดของพรรคเพื่อไทยไงเอาง่ายๆหาเสียงไว้ก่อนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมคนกรุงเทพแทนที่ผมจะดีใจแต่ผมไม่ดีใจหรอกครับเพราะมีความรู้สึกว่าเงิน 10,000 ล้านมันทำอย่างอื่นได้เยอะ เยอะมาก สามารถที่จะเอาไปทำทางรถไฟขยายไปออกฝั่งลาวไป ที่ไหนที่ไหนได้หมดเอาไปแจกไปทุนการศึกษาให้เด็กยังดีสักกว่าพัฒนาคนแต่นี่ไม่เอาเลย เอาเสียงอย่างเดียวหาเสียงอย่างเดียวก็ฝากคุณผู้ชมแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพักก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาทางช่องสีแดงนะครับจะไปพูดคุยกับคุณเฉลิมชัย เจ้าเก่านะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันช่องสีแดงนะครับประมาณสักอีก8 นาทีข้างหน้ากันแล้วกันนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ